Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย ซี ซี ไอ สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือ คู่แข่งที่น่ากลัวของฉัน ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่อง ลางสังหรณ์ เป็นเรื่องราวของอาจารย์ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งเกิดลางสังหรณ์ในการผจญกับพายุทอร์นาโด อันรุนแรงในโรงเรียนของเขา เขาบันทึกเรื่องราวนี้ไว้ว่า ก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนั้น ผมได้สังเกตเหมือนกันว่าท้องฟ้ามืดครึ้ม แต่ผมก็จูบลาคริสภรรยาผมกับลูกๆ โดยไม่ใส่ใจว่าดินฟ้าอากาศจะเป็นอย่างไร เช้าวันนั้นท้องฟ้ามัวหม่นอากาศเย็นเยือก ซึ่งก็เป็นเพียงรุ่งอรุณของวันใหม่ที่ผมต้องไปสอนหนังสือที่โรงเรียนตามปกติเท่านั้น วันนั้นตรงกับวันพฤหัส สาม พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ผมขับรถไปถึงโรงเรียนใช้เวลา ห้า นาที มาถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที พอจอดรถเสร็จ ผมก็เดินก้าวเท้ายาวๆ ไปตามทางเดินคอนกรีต ผ่านประตูกระจกเข้าไปยังห้องพักครู พบจูดี้มอส ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่คนหนึ่งกำลังนั่งทำงานอยู่ก่อนแล้ว ผมทักทายตามปกติแล้วเตร่ออกมาดูความเรียบร้อยของสมุดลงเวลาทำงานของครู ส่วนซาลิต้าพาร์ริตเลขานุการของผมกำลังพูดโทรศัพท์ง่วนอยู่ ไม่มีใครใส่ใจกับดินฟ้าอากาศกันสักเท่าไหร่นัก ก่อนแปดโมงเช้าเล็กน้อย ลีอองวัตสัน ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่อีกคนนึงก็โผล่เข้ามาที่ห้อง พร้อมกับเปรยว่า ท้องฟ้าข้างนอกมืดครึ้มลงทุกทีแล้ว จริงเหรอ ผมถามอย่างไม่เอาใจใส่นัก ตลอดเวลา สิบห้า ปีของการเป็นครู และ สอง ปีที่ผมเป็นผู้บริหารโรงเรียน ในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ และผู้จัดการโรงเรียนมัธยมเดโซโต เมืองเดโซโตรัฐเท็กซัสแห่งนี้ ผมไม่เคยประสบปัญหาที่ผมคิดว่ายุ่งยากเกินกว่าจะแก้ไขได้สักที ผมรับผิดชอบงานในหน้าที่และมั่นใจในความสามารถของตนเองที่จะทำงานในตำแหน่งนี้ และคิดว่ามีโอกาสน้อยมากที่จะเกิดเรื่องหนักเกินกว่าที่ผมจะควบคุมได้ จากห้องทำงานซึ่งอยู่ชั้นล่างสุดจะมองไม่เห็นทิวทัศน์ข้างนอกเลย แต่ถ้าเข้าไปในห้องพักครูก็จะสามารถมองผ่านหน้าต่างด้านตะวันตกเฉียงเหนือ เห็นทิวทัศน์ข้างนอกได้อย่างชัดเจน เสาธงโลหะสามเสา ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าประตูใหญ่ สนามหญ้าเขียวขจีครอบคลุมด้วยท้องฟ้ากว้างไกลสุดสายตา พอถึงเวลาเก้านาฬิกา ท้องฟ้าก็มืดมิดเป็นสีดำมะเมื่อมเหมือนสีกระบอกปืน ครูหลายคนหยุดยืนอยู่หน้าโต๊ะทำงานของผม ต่างพากันมาถามด้วยความกังวลใจว่า มีรายงานเกี่ยวกับสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างครับ เรายังไม่ได้ยินรายงานข่าวเรื่องนี้เลย ผมเปิดวิทยุเครื่องเล็กที่เพิ่งซื้อมาไม่นานนี้ รายงานข่าวของหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติ ซึ่งออกอากาศที่เมืองดัลลัส ยังไม่ได้แจ้งความคืบหน้าอะไร อย่างไรก็ตาม พอถึงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วิทยุก็รายงานว่าพายุทอร์นาโดก่อตัวขึ้นใกล้เมืองเคลเบิร์น ซึ่งห่างจากโรงเรียนไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ สี่สิบ ไมล์ กลุ่มครูที่ไม่มีชั่วโมงสอน พากันออกไปยืนอออยู่ที่สนามหญ้า แหงนหน้ามองท้องฟ้า ตอนนั้นลมสงบนิ่งอย่างน่าหวาดหวั่น มีกลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นสาหร่ายทะเลเน่า กระจายคลุ้งในอากาศ ทั้งๆที่เราอยู่ห่างจากฝั่งทะเลเข้ามามากกว่า สามร้อย ไมล์ เวลานั้นเอง ผมนึกถึงเหตุการณ์บนภูเขากลโกธา ใกล้กรุงเยรูซาเล็ม เมื่อเกือบ สองพัน ปีมาแล้ว ในตอนบ่ายวันที่มืดมิด เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขน สิ้นพระชนม์ สภาพตอนนี้คงไม่แตกต่างจากกรุงเยรูซาเล็มเท่าไหร่นัก ผมเกิดลางสังหรณ์ขึ้นมาทันที เมื่อตอนต้นฤดูใบไม้ผลิ ผมขอให้จูดี้มอสช่วยปรับปรุงแผนปฏิบัติการฉุกเฉินของโรงเรียนในกรณีที่เกิดพายุหรือวินาศภัยอื่นๆ จูดี้ได้วางแผนการความยาวสี่หน้ากระดาษ พิมพ์ว่าในกรณีที่เกิดเหตุร้ายจะต้องกระทำอย่างไรบ้าง แผนการนี้ได้ชี้แจงรายละเอียดและวิธีการป้องกันรักษาความปลอดภัยเมื่อเกิดพายุทอร์นาโดด้วย เอกสารแผนปฏิบัติการฉุกเฉินพร้อมรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับพายุทอร์นาโดได้รับการอัดสำเนาใส่ซองเตรียมแจกจ่ายให้แก่บรรดาครูในโรงเรียนซึ่งมีอยู่ เก้าสิบ คน แต่ซองเอกสารทั้งหมดยังคาอยู่ที่ห้องธุรการยังไม่ได้แจกจ่ายให้ใครเลย ประมาณ สิบ โมงผมเกิดความคิดว่าควรจะรีบแจกจ่ายเอกสารนั้นทันทีเดี๋ยวนั้นเลยซึ่งการกระทำเช่นนี้อาจจะกระทบกระเทือนต่อการเรียนการสอนอยู่บ้าง และที่น่าเป็นห่วงก็คือเกรงว่าจะทำให้บรรดาครูและนักเรียนพากันแตกตื่นตกใจโดยไม่จำเป็น แต่ผมมีความรู้สึกว่าจะมีเหตุการณ์ที่ร้ายแรงกว่าพายุฝนฟ้าคะนองธรรมดาแน่นอน ดังนั้นเมื่อเลยเวลา สิบ โมงไปไม่กี่นาที ผมก็ประกาศทางเครื่องขยายเสียงให้ครูทุกคนที่กำลังสอนอยู่ส่งนักเรียนมารับซองเอกสารที่ห้องธุรการ ผมให้เวลาครูทุกคนอ่านเอกสารนั้นให้จบแล้วกลับเข้าไปในห้องประกาศข่าวอีก คราวนี้ผมพูดทบทวนวิธีการต่างๆให้บรรดาครูทราบเป็นข้อๆไปและสาธิตการใช้สัญญาณระฆังในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินถ้าหากเกิดพายุทอร์นาโดผมจะเคาะระฆังสัญญาณหกทีเป็นสัญญาณเตรียมพร้อมเผชิญพายุพอถึงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแผนการทุกขั้นตอนก็เป็นที่เข้าใจกันเรียบร้อยการซักซ้อมปฏิบัติการสำเร็จลงอย่างสวยงามแม้กระนั้นผมก็ยังรู้สึกว่าที่เตรียมไว้แค่นี้ยังไม่พอ ผมบอกไม่ถูกว่ามีความรู้สึกอย่างไรแต่ความรุ่มร้อนที่มีอยู่ลึกๆภายในใจเริ่มจะกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยที่แน่ชัดว่าพายุทอร์นาโดกำลังจะจู่โจมเข้ามาในเวลาอันรวดเร็วนี้ ผมไม่เคยเกิดลางสังหรณ์เช่นนี้มาก่อนในชีวิต ครั้งนี้ผมเชื่อว่ารู้ ผมมีความรู้สึกว่าผมรู้จริงๆว่าความหายนะกำลังคลืบคลานเข้ามาในไม่ช้า เป็นการยากที่จะบอกเหตุผลเรื่องนี้ ผมเองเป็นคริสเตียนที่ไปโบสถ์สม่ำเสมอและปฏิบัติศาสนกิจและนมัสการพระเจ้าเป็นประจำเช่นเดียวกับคริสเตียนทั่วไป แต่ในใจแล้วผมไม่ใช่คนเคร่งครัดศาสนาเท่าไหร่นัก ก่อนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเล็กน้อย ความรู้สึกสังหรณ์ใจของผมทวีมากขึ้น ผมจึงตัดสินใจว่าเราควรต้องฝึกซ้อมหนีภัยดูสักครั้ง ผมบอกซาริต้าพรัตริสเลขานุการของผมให้รัวระฆังหกทีเป็นอนัสัญญาณฉุกเฉิน พอสิ้นเสียงระฆัง นักเรียนกลูกันออกจากห้องเรียนเดินรุดไปยังที่ต่างๆที่กำหนดไว้ให้ ความตั้งใจก็คือต้องการให้ทุกคนลงมาจากชั้นสองของอาคารให้เร็วที่สุด ออกไปให้ห่างจากฝาผนังอาคารและบานกระจกหน้าต่างประตูทั้งหลาย และให้ห่างจากมุมด้านตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าพายุทอร์นาโดจะพัดกระหน่ำเข้ามา เราต้องการให้ทุกคนไปรวมกันอยู่ในจุดที่ปลอดภัยที่สุด นักเรียนที่อยู่ในโรงฝึกงานจะต้องออกมาจากตัวโรงงาน ผู้ที่กำลังอยู่ในรถพ่วงจะต้องออกจากตัวรถเข้าไปอยู่ในอาคารใหญ่ที่แข็งแรง เมื่อทุกคนเข้าประจำที่แล้ว ครูและนักเรียนทุกคนจะต้องหมอบลงกับพื้น ชิดผนังด้านในของตัวอาคารเอาไว้ โดยใช้มือประสานกันไว้ที่ศีรษะ หกนาทีหลังจากสัญญาณฉุกเฉินดังขึ้น นักเรียน หนึ่งพันสามร้อย คน และครูอีก เก้าสิบ คน ต่างเข้าประจำที่เรียบร้อย ผมออกเดินสำรวจตามห้องต่างๆ เพื่อดูแลความเรียบร้อยของการฝึก และเปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัยต่างๆ จนเป็นที่กระจ่าง หลังจากนั้นผมเดินกลับเข้าห้องสำนักงาน แล้วเคาะระฆังสัญญาณสองที เป็นสัญญาณปลอดภัยให้นักเรียนกลับเข้าห้องเรียนได้ อย่างไรก็ตามสำหรับเพื่อนร่วมงานและตัวผมเองแล้ว ยังเหลืองานที่จะต้องตระเตรียมอีกมาก ผมเรียกแซนต้าวินสัน พยาบาลประจำโรงเรียนเข้ามาพบเพื่อวางแผนช่วยเหลือกรณีที่มีผู้บาดเจ็บ โทรโทรศัพท์ติดต่อกลุ่มอาสาสมัครจากในเมือง ให้เตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือได้ทันเหตุการณ์ เรายังเลือกบริเวณหน้าห้องธุรการเป็นสถานที่สำหรับหน่วยรักษาพยาบาล ด้านเด็กเล็ก เราเริ่มให้นักเรียนบนตึกชั้นสอง ย้ายลงมาอยู่ตามห้องที่ว่างๆของชั้นล่าง เรายุ่งอยู่กับการเตรียมงานจนเลยเวลาอาหารกลางวัน แต่ในที่สุดทุกอย่างก็ได้รับการตระเตรียมสำเร็จลุล่วงด้วยดี ข้างนอกท้องฟ้ายังมืดมิดจนถึงกับต้องเปิดไฟถนนเหมือนกับเป็นเวลากลางคืน ลมเริ่มพัดแรงขึ้น หอบเอาฝุ่นและดินทรายกระจายคลุ้งไปในอากาศ จากหน้าต่างห้องพักครู ผมมองเห็นเสาธงโลหะ สามเสาหน้าโรงเรียนโอนเอ็นไปมาตามแรงลม ส่วนผืนธงนั้นเราได้ชักลงมาเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว ประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาที ผมบอกโทนี่ทอมสัน ครูสอนวิชาเกษตรกรรม ให้ไปประจำอยู่ทางสุดมุมตะวันตกเฉียงใต้ของอาคารโรงเรียน ซึ่งเจฟสมิธ ผู้ร่วมงานคนหนึ่ง ซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆโทรศัพท์ตรงประตูอาคารใหญ่จะสามารถมองเห็นเขาได้ โทนี่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่จับตามองขอบฟ้าทิศตะวันตกเฉียงใต้เพื่อคอยดูเมฆซึ่งก่อตัวเป็นรูปกรวยสีดำไว้ให้ดีถ้าเขาเห็นก็ให้รีบส่งสัญญาณบอกเจฟทันทีเพื่อเจฟจะได้แจ้งมาทางห้องธุรการให้ส่งสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินได้ทันการ โทนี่เองก็เหมือนกับพวกครูและนักเรียนทั้งหลายคนที่สงสัยว่าทำไมต้องมีการเตรียมการพร้อมกันจริงจังขนาดนี้เขาสวมหมวกปีกแข็งเดินไปเดินมาตรงจุดที่เขารักษาการอยู่ เขาเรียกตัวเองอย่างขำๆว่าผู้ตรวจอากาศแต่อีกไม่ช้าหรอกเขาจะพบว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย ความเร็วของกระแสลมเพิ่มขึ้นทุกทีเป็นลำดับเสาธงโลหะทั้งสามเสาเอ็นลู่ต่ำลงไปอีก เศษวัตถุชิ้นเล็กชิ้นน้อยและฝุ่นถูกลมพัดกระจัดกระจายปลิวว่อนในอากาศ พอถึงบ่ายสองโมง ผมมองลงมาทางหน้าต่างห้องพักครูเห็นเสาธงหักงอลงเป็นมุมฉาก ผมรู้ทันทีว่าเรารอคอยต่อไปอีกไม่ได้แล้วจึงตรงมาที่ห้องสำนักงานพอมาถึงเจฟสมิธก็โทรศัพท์ภายในเข้ามาว่าโทนี่ทอมสันมองเห็นกลุ่มเมฆสีดำอันน่ากลัวลอยมาจากทางไหนไม่ทราบและได้เห็นโรงนาซึ่งอยู่ถัดออกไปจากบริเวณโรงเรียนถูกพายุพัดกระหน่ำพังพินาศเศษไม้เศษฟางปลิวว่อนเจฟตะโกนลั่นใส่หูโทรศัพท์ด้วยความตกใจว่าย้ายเด็กออกมาเลยย้ายเด็กออกมาเลย ซาริต้าพราดลิตวางหูโทรศัพท์แล้วถลาเข้าไปเคาะสัญญาณเตือนภัยเธอรัวระฆังไม่ถึงหกครั้งเพียงแต่ครั้งที่สามเท่านั้นเองบรรดาครูและนักเรียนก็พรั่งพรูออกจากห้องเรียน ลงบันไดมาเข้าแถวหน้ากระดานเรียงสี่แล้วเดินอย่างรวดเร็วเป็นระเบียบไปประจำตามจุดที่ปลอดภัยที่กำหนดไว้ เพียงช่วงเวลาสิบห้านาทีต่อมาพายุทอร์นาโดก็พัดกระหน่ำเข้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอาคารเรียน ขณะนั้นเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีคือเพียงสามชั่วโมงหลังจากการฝึกหลบภัยเป็นครั้งแรกของโรงเรียนนั่นเอง พายุโหมกระหน่ำประตูหน้าต่างกระจกแตกกระจายเสียงดังเปรี้ยงปร้าง วงกบประตูที่ทำด้วยโลหะถึงกับบิดงอเครื่องปรับอากาศซึ่งติดตั้งไว้บนชั้นบนสุดของตึกถูกลมกระแทกชำรุดเสียหายไม่มีชิ้นดีหลังคาสังกะสีของอาคารเรียนถูกลมกระชากเผยออกมาง่ายเหมือนเปิดฝากระป๋องปลาซาดีนแผ่นคอนกรีตและก้อนอิฐที่ก่อผนังอาคารถึงกับพังครืนลมแรงกระพือพัดรั้วสนามเทนนิสจนเอ็นลู่มาเหมือนกับหีบเพลงชักทั้งยังหอบเอารถพ่วงพลิกคว่ำระเนระนาด ผมใจหายวูบเมื่อนึกถึงว่าถ้าเราไม่สั่งให้พากันออกจากรถนักเรียนทั้งสิบห้าคนและครูผู้สอนก็คงต้องติดอยู่ในนั้น บรรดารถยนต์และรถบรรทุกซึ่งจอดอยู่ในลานจอดรถถูกแท่งคอนกรีตและเศษโลหะที่ปลิวคว้างกระแทกพังเมื่อเสียงคำรามสนั่นหวั่นไหวของพายุสงบลงแล้วพื้นห้องและฝาผนังสั่นสะเทือนโยกคลอนก็หยุดนิ่งลงอีกครั้งและพบว่าเศษกระจกแตกกระจายเกลื่อนทั่วทุกหนทุกแห่งอาคารเรียนทุกหลังไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะสายไฟขาด เศษอิฐและเศษไม้กระจายระเกะระกะ ภายหลังเมื่อสำรวจอย่างละเอียดแล้ว โรงเรียนได้รับความเสียหายจากวาตภัยครั้งนี้เป็นมูลค่าเกือบหนึ่งล้านดอลลาร์ เหตุการณ์ร้ายผ่านไปแล้ว ถึงแม้ทรัพย์สินจะเสียหายมาก แต่ครูและนักเรียนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ชีวิตปลอดภัย ยกเว้น มีแต่นักเรียนคนหนึ่งมาเรียนสาย ได้รับบาดเจ็บที่ขา เพราะถูกชิ้นส่วนกระจกบาดเอา ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเราผ่านประสบการณ์อันน่าสะพรึงกลัวครั้งนั้นมาได้อย่างปลอดภัยได้อย่างไร ทั้งไม่อาจอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจะเป็นการตัดสินวางแผนหลบภัยพายุทอร์นาโด ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมอย่างกระทันหัน ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมงานอื่นๆ ผมบอกไม่ถูกว่าเกิดลางสังหรณ์ได้อย่างไร แต่ผมทราบดีอยู่เสมอว่าพระผู้เป็นเจ้าในสวรรค์ทรงสำแดงให้ผมทราบ และทรงเตรียมการเพื่อปกป้องรักษาชีวิตของครู และนักเรียนโรงเรียนมัธยมเดโซโตในวันนั้นเอง คุณผู้ฟังครับ พระองค์ทรงปกป้องลูกของพระองค์เสมอ เหมือนดังในพระธรรมสดุดีที่บอกว่า คนทั้งปวงที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์นั้นก็เปรมปรี ให้เขาร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ เพื่อคนที่รักพระนามของพระองค์จะปรีดาปราโมทย์อยู่ในพระองค์ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพายุทอร์นาโดจริงๆ หรือพายุที่พัดผ่านในชีวิตของคุณ พระเจ้าทรงปกป้องได้ อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก และขอให้คุณรอดพ้นจากพายุต่างๆในชีวิตของคุณ ด้วยพระพรและการปกป้องที่มาจากพระเจ้านะครับ